สวัสดีครับทุกๆท่าน ที่กำลังมองหาข้อมูล เกี่ยวกับ หวยเด่นหวยดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับข้อมูลแม่นๆเด็ดๆไม่ทราบว่าจะไปหาที่ไหนนะครับ ก็เชิญด้านนี้เลยนะครับก็ช่องทางช่อง ของเรานะครับโดย ผม ผู้จัดทำนะครับนพดลคนเหนือดวง คนเหนือดวงสองศูนย์สองหนึ่ง นะครับผ่านทางช่อง YouTube ผ่านทางกลุ่มนะครับ ทางเพจนะครับ ทุกท่านก็สามารถติดตามหรือเข้ามาเยี่ยมชม หรือเป็นสมาชิกในกลุ่มของเราได้นะครับ โดยข้อมูลของเราที่นำมาลงนี้เราก็จะเน้นเป็น ข้อมูลที่เป็นจริงจาก เจ้าตำรับนะครับต้นสำนักนะเขาของเขานะครับเราก็จะพยายามที่จะไม่เอาข้อมูลที่ แก้ไขบิดเบือนมาลงให้ทุกท่านเพื่อ ให้ หลงประเด็นนะครับให้ โดน หลอกไปนะครับ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้เขาทำไม่ทราบว่าเหตุผลคนใดที่เขาจัดทำนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับทาง ทางเรานะครับแต่ทางกลุ่มของเรานี้ทางช่องของเรานี่ก็จะพยายามจะนำข้อมูลที่เป็นจริงเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าคนเรารู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ใช่แต่ก็เอายังเอามาให้ คนอื่น ไปนะครับเอาข้อมูลผิดๆให้คนอื่นไป แม้แต่ตัวเอง ก็ ยังหลอกตัวเองก็ถือว่า ไม่ ยัง ไม่อยู่ในเกณฑ์นะครับ สำหรับ วันนี้ ผมก็จะมีข้อมูลเด็ดๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอเคครับรับชมกันได้นะครับมาเริ่มกันที่ปฏิทินคำชะโนดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าตรงๆเลยนะครับล่างสามศูนย์นะครับ เลขทั้งหมดหกหางนะครับ งวดนี้ก็จะมาเด่นสี่ หก มาเด่นนะครับสี่กับหกนะครับ ก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม หนึ่ง หก สอง หก สาม หกครับถ้ายังไงชื่นชอบก็ถูกใจก็เก็บไว้นะครับโอเคครับ ครับชุดนี้ก็จะเป็นของดุยพลันนะครับ อาจารย์ดุยนะครับเลขหกหางนะครับงวดนี้ก็มา ให้นะครับแปด หนึ่ง แปด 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 เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ศูนย์นะครับก็เดี๋ยวรอชุดเน้นอีกทีนะครับโอเคครับผ่านครับ นี่ก็จะเป็นของแอดหนึ่งนะครับ บนตรงเจาะเน้นเลยนะครับเน้นที่ห้ ห้าห้าหก และก็ห้าหกนะครับ แล้วก็เน้นห้าสี่หกแล้วก็สี่หกนะครับ ตัวกันนะครับก็ตองห้าเลยนะครับ แล้วก็ห้าห้า แล้วก็ อีกชุดห้าสี่ห้าแล้วก็สี่ห้านะครับ ก็ แคปหน้าจอไว้นะครับหากถูกอกถูกใจนะครับ ก็ถัดมาก็จะเป็นของ ฟ้าใหม่นะครับแอดฟ้าใหม่นะครับเลขที่ให้นะครับก็จะเป็นชุดสามตัวเจ็ดสี่สอง แล้วก็สองเจ็ดสองสามเจ็ด สามสี่หก ห้าสามสาม แล้วก็สามสี่สี่ ห้าสี่สองนะครับก็ชุดสองตัวก็จะมีสี่สองสามเจ็ด สี่หกสามสามสี่สี่นะครับ ก็แคปหน้าจอกันไว้นะครับก็เข้าบ่อยนะครับของฟ้าใหม่นะครับโอเคครับถัดมาก็จะเป็นของน้าอ้วน น้าอ้วนในช่วงนี้ก็แผ่วๆหน่อยนะครับ ก็จะให้มานะครับเลข ทั้งหมดแปดหางนะครับมีหกแปดหกเจ็ดหกหกหกห้า เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกนะครับส่วนสามตัวก็จะมีเจ็ดแปดหก สามหกเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า ถูกใจ ตัวไหนก็ นั่นอยู่ในใจนะครับแคปไว้เลยนะครับเดี๋ยวลืมนะครับยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เพิ่งต้นงวดนะครับสำหรับแอดหนุ่มนะครับเลขวิ่งเนี่ยก็แม่นนะครับ งวดที่แล้วก็ให้สามนะครับงวดนี้ก็มาให้สี่นะครับโอเคครับจัดไปครับ ครับจัดมาครับสำหรับ เชษเมืองอุบลนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็ให้สามศูนย์ตรงๆเลยนะครับงวดนี้ก็จะมาสองชุด ก็จะมีเลขสามตัวนะครับสามหนึ่งสี่ สี่หนึ่งแปด สี่สามแปด ส่วนสองตัวก็หนึ่งสาม สี่สาม หนึ่งแปดชุดเน้นนะครับสามแปด สี่แปดและอีกชุดนะครับก็สามตัวสามศูนย์ห้า หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่หก หกศูนย์ห้าหกนะครับครับต่อเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นข้อมูลใหม่สำหรับเรานะครับ แอดจงรักษาใจนะครับงวดที่แล้ว ก็ให้มา วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับฟันศูนย์สามอัดศูนย์สามกันสามศูนย์นะครับ ก็งวดนี้ก็มาให้เช่นเดิมนะครับ ฟันสี่แปดอัดสี่แปดกันแปดสี่เลขสวยนะครับก็ ยังไงก็ติดตามกันไปนะครับถูกอกถูกใจก็แคปหน้าจอไว้ครับ ถัดมาก็จะขาดเสียไม่ได้ครับกับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ก็ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเน้นล่างนะครับสี่ สามชุดนะครับสี่หนึ่ง สามสอง สี่สองส่วนชุดเต็มก็สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามแปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด แปดแปดก็นะครับก็ ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับสำหรับ ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ครับตัด ก็จัดตามมาอีกท่านนะครับสำหรับไทยลีลานะครับ ก็เป็นที่ ชื่นชอบในวงการพอสมควรนะครับ งวดนี้ก็จัดมานะครับเลขวิ่งลูดแปดกับเก้านะครับ สองตัววงกลมก็ เน้นที่แปดห้า เก้าห้า เก้าหกนะครับ แล้วก็อีกนั่นก็แปดหก แปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับส่วนชุดสามตัวบนก็หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าหก สองแปดห้า สองเก้าห้า สองเก้าหก โอเคนะครับชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับท่านที่ติดตามอยู่ก็ทราบผลเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับงวดนี้ก็จะมาที่ สองตัวบนนะครับเก้าสามสองศูนย์ สามตัวแปดเก้าสาม สองตัวล่างเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ห้าเจ็ดวิ่งล่างห้านะครับ โอเคนะครับสำหรับปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ท่านใดที่ติดตามอยู่ก็คงทราบกันดีนะครับ สำหรับถัดมานะครับก็เป็นปู่สี่ศูนย์นะครับงวดที่แล้วให้ศูนย์สามนะครับเข้าสามศูนย์เลขล่างนะครับงวดนี้ก็จัดมาครับ แปดสี่ แปดห้า แปดหก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าครับโอเคครับใครที่ตามกันอยู่ก็ คงทราบดีนะครับความในความแม่นของปู่ สี่ศูนย์นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาเน้นเลขปู่เลขเจ้าไปนะครับ ถัดมาครับปู่อีกนะครับปู่เจ็ดสอง งวดนี้ก็ให้ สามตัวบนนะครับสองเจ็ดเก้า สองเจ็ด สามเก้า ส่วนเลขล่างก็ให้ห้าเก้า ห้าแปด สองเก้านะครับก็ ท่านที่ตามอยู่ก็ ก็คงทราบดีนะครับในความแม่นของแต่ละปู่แต่ละท่านนะครับครับตามต่อเลยนะครับสำหรับแอดคูเมืองนะครับ ก็จัดมาชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีสอง สอง สี่ สอง สาม สี่ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด สาม สี่ส่วนมากผมก็จะอ่านเร็วไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อจะได้กระชับเวลารวดเร็วทันใจนะครับ สำหรับชุดสองตัวก็จะ จัดตามมา เรื่อยๆนะครับสำหรับแอดคูเมืองนะครับส่วนแอดประกอบนะครับงวดนี้ก็จัดมาเลขสวยนะครับชุดสามตัวก็ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ห้า แปดนะครับส่วนสองตัว บนล่างก็จัดมานะครับสี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปดวิ่งสี่และห้านะครับส่วนแอปประกอบนะครับ หวยดีมีประวัตินะครับสำหรับท่านนี้นะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ และตามมาติดๆครับกับ แอดอุทัยจันทร์มนตรีนะครับสำหรับท่านนี้ก็ ให้มาเลขสวยนะครับงวดนี้ให้วิ่งสามและสี่นะครับจัดมาชุดสองตัวนะครับสาม หนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ด สาม แปด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ แปดครับชื่นชอบก็จัดกันไปนะครับไม่ว่ากันนะครับ สำหรับอีกท่านนะครับก็เป็นท่านแอดเอกมัยนะครับ บนหกนะครับเด่นหก เก้าสี่หกสี่หกนะครับส่วนเลขล่างนะครับก็หกสี่สี่หก เลขน้อยตัวนะครับสำหรับแอดเอกมัยนะครับแม่นๆครับโอเคครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็มาปิดท้ายกันกับ พี่ควายคนโก้นะครับ สำหรับท่านนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีในวงการนะครับ พี่ควายคนโก้หวยดีหวยเด่นนะครับหลังจากได้ชมข้อมูลเด็ดๆจากทางเราไปนะครับ แล้วก็หวังว่าอาจจะมีข้อมูล เด็ดๆบางข้อมูลอาจจะถูกใจ หลายๆท่านนะครับ ก็ถูกใจชุดไหนเจ้าไหนก็ แคปหน้าจอกันไว้นะครับเดี๋ยวลืมเพราะมันชึ่งต้นต้นงวดอยู่นะครับ สำหรับข้อมูล ที่เรานำมาเสนอนี้ ก็เพื่อใช้ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเราไม่ก็ไม่สนับสนุนที่จะให้ไปเล่นการพนันอย่างอื่นนะครับ นอกจากสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ ข้อมูลทุกท่านที่ข้อมูลที่ผมนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ สำหรับผู้จัดทำ หากถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งด้านล่างนี้เลยนะครับเพื่อทุกท่านที่จะไม่ พลาดโอกาสในการรับข้อมูลใหม่ๆ เด็ดๆจากเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย